สวัสดีมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ของ 3 รอบนะครับนี้เคจีฮั่งบ่ายนะครับ เบิ้ลทบอะไรไงเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ เลขของวันพุธคือเลข 63 นะครับ ขึ้นลง 24 ตัวคือ 63 บวก 24 ได้ 87 นะครับ 63 ลบ 24 ได้ 39 นะครับ ก็กดตามนี้เลยนะครับ ส่วนกดจริงถ้าจะตัดทิ้งบ้างตัว 2 ตัวบ้างตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ เมื่อวานนี้ 47 นะครับ ก็ถูก 5 ถูกจีน 55 กับ เข้าจะถูกใต้ห้าง 43 นะครับ ส่วนมันมี 2-3 รอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับ ถูกรอบแรกนี้เคหรือจะหยุดก็ได้นะครับ ถ้าไม่ถูกก็ต้องทบมาที่รอบ 2 รอบ 3 ลักษณะนี้นะครับ ลองบวกลบดูเองนะครับอ้อนี่เป็นไลน์ดีผมนะครับ ทักทายได้นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ก็มาเดิมนะครับ ลงให้วันพุธกับวันพฤหัสทั้ง 4 ชุดครบหมดนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทั้งปีก็ปีละ 600 บาทครับ แบ่งปันกันไปครับ เริ่มเล่นหุ้น1ชุดนะครับ มีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงมันก็จะมีวันที่มันหลุดครับ เช่นมันหลุดรอบแรกก็มาทบที่รอบ 2 แบบนี้ครับ ส่วนถ้าหลุดก็คือแนะนำว่าหยุดก่อนรอให้เลขมันเข้าแล้วค่อยมาอัดช่วงที่มันถูกครับ เพราะมีบางช่วงมันก็จะถูกค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ตามแต่ละช่วงตามแต่ละโอกาสนะครับ ผมตอบไม่ได้นะครับ ว่าแต่ละช่วงจะถูกติดกันนานขนาดไหนนะครับ ถ้าถูกก็เก็บกำไรกันไว้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ เลข หุ้นรอบบ่าย2ตัวล่างนะครับ ของ นิเคจีนฮั่งนะครับ